สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับครัวแล้วแต่นะครับผมวันนี้เป็นวันสุดพิเศษนะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่แฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาด้วย1คนนะครับขอเชิญน้องยาย่าสาวสวยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดีครับน้องยาย่าวันนี้เรามีอาหารสุดพิเศษมาทำกันเนาะเมนูง่ายๆครับสำหรับคนที่ไม่ได้ไปเที่ยวปีใหม่เนาะว่ามีปาร์ตี้เล็กๆอยู่ที่บ้านเป็นเมนูสปาเกตตี้ซอสน้ำปลาร้าครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวจะให้น้องย่านะครับมาแนะนำส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบกันก่อนเลยเนาะ
ปลาแซลมอนค่ะ เนย ครีมเทียม เกลือ กระเทียม พริกไทย นม ข้าวคั่ว พริกป่น เห็ดหอม หัวหอมใหญ่ สปาเกตตี้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำปลาร้านัวเจ๊ปิ๊กบางพลีค่ะ
อันนี้เป็นส่วนผสมหลักของเราเลยเนาะขาดไม่ได้จริงๆนะครับผม
ใช่ขาดไม่ได้เลย
ว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าขั้นตอนทำจะเป็นยังไงครับผม
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้มน้ำให้เดือดกันก่อนเลยนะ พอน้ำเดือดนะคะแล้วก็ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่สปาเกตตี้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ต้มเส้นทิ้งไว้ 3-6 นาทีค่ะ
แล้วก็หมักปลากันนิดนึงใส่เกลือนะครับ1กึ๊บ2กึ๊บพอแล้วก็โรยพริกไทยนะครับ1หยิบโรยพริกไทยไป คลุกเคล้านิดนึงคลุกเคล้านิดนึง หมักไว้แล้วเราไปตั้งกระทะกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะครับแล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงเนาะไม่ต้องเยอะนิดนึงประมาณนี้ฟังเสียงนะครับทุกคน แล้วก็ใส่เนยลงไปนิดนึงเนาะ เพื่อความหอม พอเนยได้ที่เนาะใส่กระเทียมนะครับหอมเลยอะ
A few moments later.
นะครับนี้เราก็ทอดปลาเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสีของปลาก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมว่าอร่อยเลย
สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาเส้นออกแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ
มาครับมาครับนี่นะครับปาร์ตี้เล็กๆของเราที่เราบอกกันไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะขออนุญาตชิมนะครับ
โอ้
นุ่มกำลังดีครับบอกเลย ต่อมานะครับเราจะปรุงซอสน้ำปลาร้ากันเลยเนาะใส่เนยไปนะครับ สบายนะย่าเอาออก
ใช่
แล้วก็จะใส่หอมกับ เห็ดหอม ลงไปผัดให้มันหอม เอ๊ะหัวหอมใหญ่กับเห็ดหอม
อ่ะ
ไปผัดให้มันหอมโอเคนะทุกคนผมขออนุญาตใช้มือเนาะทุกคน
แต่ถ้าใส่ปลาร้านัวเจ๊ปิ๊กบางพลี
นะครับผม อร่อยมากอร่อยมาก แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปสักนิดหนึ่ง บุ้ง ประมาณนี้ ผัดให้มีหอมนิดนึงแล้วก็จะใส่เห็ดหอมเพื่อให้มันหอมนะครับขออีกสักนิดนึงเนาะ
กลิ่นคือหอมจริงตอนนี้
โอเค ไปแล้วก็ผัดให้มันหอมให้มันเข้ากันนะครับผมได้ที่แล้วกำลังหอมกลิ่นกำลังดีเลยวัตถุดิบหลักของเราปลาร้านัวเจ๊ปิ๊กบางพลีทานกับอะไรก็อร่อยใครทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้ครับผมตามสูตรของเจ๊ปิ๊กบางพลีเรานะครับก็1ทัพพีเท่ากับ3ช้อนโต๊ะเนาะ นะครับลงแล้วนะครับ มันก็ยากก็เราผัดให้มันหอมขึ้นอีก
มา ผัดไป
นะครับผม
อุ้ยแต่พอใส่ไปแล้วแบบหอมมากกลิ่นดีมาก
กลิ่นดีเนาะ ปลาร้าที่ใส่ลงไปเริ่มหอมแล้วเนาะเดี๋ยวเราใส่ครีมเทียมเพิ่มเนาะ เราจะเติมนมสดลงไปอีกนะครับ จัดไป1 2 3
ตอนแรกแอบกลัวว่าจะกินไม่ได้แต่เมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงคือ
ใช่ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นี้ด้วยเนาะยังไม่ได้ใส่ครีมเทียมเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากใช่
อร่อยนะ อร่อยอร่อยจริงคือมันอร่อยมากแล้วต่อไปเราจะใส่เส้นเข้าไปคลุกเนาะ หมดเลย
หลังจากนั้นก็คลุกนะคะไม่ต้องผัดให้มันแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะขาด
ใช่ ผมแนะนำครับน้ำปลาร้านัวเจ๊ปิ๊กบางพีทำได้ทุกเมนูจริงๆเมนูที่คุณคิดว่ามันจะกินกับน้ำปลาร้าไม่ได้มันได้คุณผู้ชมมันได้จริงๆ
มันได้จริงๆมันได้จริงๆแบบไม่โกหกคือมันอร่อยแบบหันมามองหน้ากันชิมปุ๊บหันมามองหน้ากันคือมันอร่อยตกใจจริง
ใช่ คือมันอร่อย อร่อยแบบอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยมาก หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเสร็จแล้วหน้าตาของมันจะน่ารับประทานน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสปาเกตตี้คาโบนาร่าไงชื่อใช่ไหม
ใช่
คือมันอร่อยมากนะ
ใช่ต้องบอกเลยว่าอยากให้ลองเปิดใจเพราะว่าพอขึ้นชื่อว่าสปาเกตตี้ปลาร้า
ยัง ใช่ ใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
มันจะเข้ากันเหรอพอทีนี้ทำแล้วได้ชิมจริงๆเออมันแซ่บ
ทำไมถึงมีสองจานเห็นไหมอันนี้คือแบบธรรมดานะครับอันนี้คือเราจะใส่
อ่ะ ใช่
ข้าวคั่วกับพริกป่นลงไปด้วยนะครับเพิ่มความแซ่บ
เผื่อคนอยากแซ่บเออ
นะเพิ่มความแซ่บ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจน้ำปลาร้านัวเจ๊ปิ๊กบางพีนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเพจด้านล่างเลยนะครับผมพ่อค้าแม่ขายที่อยากขยายกิจการก็นี่เลยเรามีแบบแกลลอนขายด้วยปลาร้านัวเจ๊ปิ๊กบางพีครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
นะ สวัสดีค่ะ